สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวสถานที่สถานที่หนึ่ง นั่นก็คือจังหวัดบึงกาฬค่ะ ซึ่งบึงกาฬนะคะอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อยู่ติดกับขอบชายแดนของประเทศไทย และเคยเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดหนองคาย และสาเหตุของการแยกตัวออกมาจากของบึงกาฬ นั่นก็คือลักษณะทางภูมิศาสตร์ต่างๆ ที่อุดมสมบูรณ์ทำให้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บึงกาฬก็ได้ขึ้นเป็นจังหวัดอย่างเป็นทางการตั้งแต่นั้นมาค่ะ บึงกาฬนะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวท่องเที่ยวหนึ่งที่วันนี้จะพาทุกคนไปนั่นก็คือภูสิงห์ค่ะ ภูสิงห์นะคะ เป็นส่วนหนึ่งในป่าสงวนแห่งชาติ ป่าดงดิบกะลา ป่าภูสิงห์ และป่าดงสีชมพูนั่นเองค่ะ ซึ่งภูสิงห์นะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นจุดชมวิวหินสามวาฬ จุดชมวิวถ้ำฤาษี กำแพงภูสิงห์ และสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ อีกมากมาย และจุดเด่นที่สำคัญของภูสิงห์นะคะ นั่นก็คือประตูภูสิงห์นั่นเองค่ะ ซึ่งประตูภูสิงห์นี้นะคะ เป็นรูปหินสองก้อน ตั้งอยู่ริมหน้าผา เราสามารถมองเห็นวิวไปโดยรอบๆได้เลยค่ะ และวิวที่พวกเราเห็นนะคะ มันก็คือป่าที่อุดมสมบูรณ์เขียวขจีนั่นเองค่ะ เนื่องด้วยจังหวัดบึงกาฬนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ เราก็อยากให้ทุกคนที่ไปเที่ยวที่สถานที่แห่งนี้ ช่วยกันอนุรักษ์สถานที่ท่องเที่ยวดีๆแบบนี้ด้วยการรักษาความสะอาดด้วยค่ะ